สวัสดีครับวันนี้นะครับผม Hydra HG นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก mod นะครับ ท้องฟ้าสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ mod ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมแจกนะครับ ใครสนใจนะครับก็เข้ามาที่ ดิส HGWORKSHOP นะครับ ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ mod ก็จะสวยประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะวับไปให้ดูตรงอื่นนะครับอ่ะอ่ะผมจะวะวับไปหน้าล็อบบี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือภาพก็จะสวยนะครับ อันนี้คือผมใส่ ReShade นะครับ ถ้าไม่ใส่ ReShade นะครับ ภาพก็จะประมาณนี้สำหรับผมมองว่าถ้าไม่ใส่ ReShade นะครับ มันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามี ReShade นะครับ ก็มันจะสวยขึ้น มันจะสว่างขึ้นนะครับ ก็ลองดูครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ด้วย ลองดูความสว่างมันจะขึ้นมานะนี่ครับใส่ ReShade นะครับ ท้องฟ้าทุกอย่างก็จะสว่างขึ้นนะครับ ผมว่าอาของฟรีของดีแบบนี้ไม่มีดักไม่มีอะไรแน่นอนครับ ก็ลองมาได้นะครับ ลองโหลดไปใช้กันได้นะครับ ของฟรีนะครับ แล้วก็ ReShade นะครับ ใครสนใจก็ทักแชท HGWORKSHOP ผมมาได้เลยนะครับ ที่ Hydra Tag สี่แปดเก้าเก้า นะครับ ลองทักมาได้ครับ สอบถามอะไรแบบนี้ หรือว่าใครมีข้อสงสัยแล้วก็ทักมาถามได้นะครับ ผม อันไหนพอจะตอบได้ผมก็จะตอบแล้วก็บอกทุกคนครับว่าเออตรงนี้คืออะไรยังไง นี่นะครับ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ HGWORKSHOP ไว้ข้างล่างนะครับ ไว้เจอกันครับ จุ๊บ.